สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับ มื้อนี้นะครับทางภาคอีสานนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอันนี้อำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดตอนนี้ ข้าวกำลังถอกแล้วนะครับ อันนี้ผมถ่ายมื้อวันออกพรรษานะครับมื้อวันออกพรรษานะครับ ข้าวกำลังใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะครับพี่น้องเริ่ม ฮวงข้าวเริ่มกองแล้วนะครับ น่าจะ สิ้นเดือนครับสิ้นเดือน ตุลานะครับสิ้นเดือนตุลาก็จะเริ่ม ทยอยเกี่ยวกันได้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ คิดฮอดบ้านนะครับก็เข้ามาชมเข้ามาเบิ่งครับทางช่อง YouTube ของผมได้นะครับจะนำเสนอนะครับ บรรยากาศนะครับทางบ้านนะครับบรรยากาศ ทางคอกควายบรรยากาศทางทุ่งนานะครับ บรรยากาศ ต่างๆนะครับ มาให้เพื่อนๆชมนะครับสำหรับท่านใดที่คิดฮอดนาข้าวนะครับ คิดฮอดบ้านนะครับก็ช่วงนี้นะครับเริ่มมีลมหนาวเข้ามานะครับ สองสามมื้อหลังออกพรรษานี่ก็เริ่มมี กลิ่นอากาศหนาวนะครับลอยมานะครับ กลิ่นฟางกลิ่นอากาศหนาวนะครับ เริ่มจะเข้าปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ เขาก็จะเริ่มใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับท่านใด นะครับ อยากกินข้าวไหม้ก็อดใจรอได้เลยครับเริ่มจะ ได้กินข้าวไหม้แล้วนะครับ บางท่านที่เป็นข้าวดอก็ มีเริ่มเกี่ยวบ้างแล้วนะครับทั้ง นาบ้านทงนะครับ ส่วนนาโน้นนะครับนาโน้นก็จะได้ทยอยเกี่ยวในช่วง สิ้นเดือน นะครับสิ้นเดือนตุลานี้นะครับต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะเริ่ม พากันลงนาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็จะเป็นรถเกี่ยวเป็นส่วนมากนะครับ เพราะว่า คนบ่ค่อยมี เวลานะครับในการมาเกี่ยวข้าวและช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ถ้าใช้คนมาเกี่ยวข้าวก็ จะบ่สะดวกนะครับเป็นการรวมกลุ่มนะครับ เป็นการรวมกลุ่มของคนจำนวนมากก็เสี่ยงต่อการเป็นโควิดนะครับ ก็จะเป็นการใช้รถเกี่ยวนะครับ ก็ไร่ละประมาณหกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบนะครับทางอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับที่เข้ามาชม ช่อง YouTube ของผมนะครับก็เพิ่งเปิดใหม่นะครับตอนนี้คนติดตามก็ ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาเบิ่งช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ